ใครอยากเที่ยวหิมะแบบฟินๆบ้างคะ แต่ไม่อยากบินไปไกลและต้องเสียเงินเป็นหลักแสน นี่เลย7ที่เที่ยวหิมะในจีนที่เสียหลักหมื่นแต่ได้วิวหลักล้าน ที่ที่แรกภูเขาหิมะซีหลิง สวรรค์แห่งหิมะของมณฑลเสฉวน วิวหิมะที่นี่คือสวยตาแตกมาก สวยเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเลย บรรยากาศก็ดีได้สัมผัสหิมะฟูๆคือฟินมาก และที่นี่ยังมีกิจกรรมให้เลือกทำอีกเยอะค่ะ คือมีจบครบในที่เดียวเลย ที่ที่ 2 ภูเขาสี่ดารุณี สวิตเซอร์แลนด์แห่งดินแดนมังกร วิวหิมะสุดอลังการแบบนี้คือไม่จำเป็นต้องเสียหลักแสนจริงๆ เสียหลักหมื่นแต่ได้วิวหลักล้านแบบนี้ก็โอนะ เป็นที่ที่อยากให้ทุกคนได้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆค่ะ รับรองบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ ที่ที่ 3 ปี้เผิงโกว ถ้าใครได้ไปสี่ดารุณีแล้วก็ไม่ควรจะพลาดที่นี่นะคะ เพราะอยู่ไม่ไกลกันและสวยไม่แพ้กันด้วย ปี้เผิงโกวมีธรรมชาติและสวยงามมาก เงียบสงบสุด ใครอยากหนีความวุ่นวายและอยากชาร์จพลังชีวิตแนะนำที่นี่เลย ที่ที่ 4 จิ่วจ้ายโกว อุทยานแห่งสวรรค์ ส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวในช่วงฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิกัน แต่หลายคนคงยังไม่ทราบว่าช่วงฤดูหนาวจิ่วจ้ายโกวก็สวยมากค่ะ น้ำในทะเลสาบคือใสจนสะท้อนเห็นวิวธรรมชาติโดยรอบเลย อากาศเย็นสบายเที่ยวเพลินได้ทั้งวัน และมาต่อกันที่ที่ 5 ค่ะ จางเจียเจี้ย สัมผัสวิวหิมะหลักล้านที่ประตูสวรรค์ tianmenshan และหุบเขาอวตาร เป็นอีกหนึ่งที่ที่เสียแค่หลักหมื่นแต่ได้วิวหลักล้านคือไม่เกินจริง อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาค่ะ แล้วจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกที่นี่กันว่าดินแดนสวรรค์ ที่ที่ 6 ต๋ากู่ปิงชวน ธารน้ำแข็งอายุกว่าล้านปีกับวิวภูเขาหิมะสุดอลังการ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวหิมะที่สวยไม่เหมือนใคร ใครอยากสัมผัสความยิ่งใหญ่ของธารน้ำแข็งและวิวภูเขาสุดเอกลักษณ์สุดอลังการแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่ที่ 7 หุบเขานางฟ้า ที่นี่เมื่อได้เข้าหน้าหนาวเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ไปทันที เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นหิมะที่ขาวโพลนปกคลุมไปทั่วทุกสารทิศ สวยราวกับฉากในเทพนิยายเลย ใครชอบหิมะฟูๆบอกเลยว่าต้องฟินแน่นอน หากใครสนใจเที่ยวหิมะใน7ที่นี้ด้วยราคาแบบสุดคุ้ม สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์และแอดไลน์ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ